ครับวันนี้มาเจอนะครับการจัดเทศกาลของชั้นปีที่5นะครับของสาขา ในปีเนาะ ครับแต่ละที่นะครับก็จะมีสื่อนะครับที่สื่อนะครับที่นักเรียนใช้ในการเรียนการ โรงเรียน อะไรนะครับ
เฉลิมพระเกียรติครับ
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ครับ
แล้วก็
ให้
เ
เชิญครับ
สื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ
อันนี้สื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนส่วนใหญ่เป็นสื่อเรื่องของการสื่อทำมือนะครับที่เอาไปใช้กับเด็กเพราะว่าสังคมศึกษาเป็นวิชาที่เนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยต้องมีการบูรณาการสร้างสรรค์สื่อขึ้นมาเพื่อให้เด็กเขาเกิดการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเช่นขอยกตัวอย่างเช่นเรื่องของชาดกนะครับเป็นการเล่านิทานให้เด็กฟังมันเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาที่ยาวนานซึ่งเด็กในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยตั้งใจหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีอะไรที่ไปกระตุ้นเขาได้มันจะเป็นอะไรที่เด็กเขาสนใจครับภาพสีสันภาพอะไรเงี้ยประกอบอะไรให้เขาด้วยครับอาจจะมีการเล่นเกมตอบคำถามอะไรในชั้นเรียนเด็กเขาจะชอบอะไรแบบนี้ครับ สื่ออื่นเพิ่มเติมก็ให้เขาเพื่อก็อย่างที่ได้พูดไปว่าเพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้เพื่อได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่เราไปยืนอธิบายหน้าชั้นเรียนเฉยๆครับ
ขอบคุณครับ ไปต่อ
โอเคไปโดนระหว่างเราซื้อได้
ไปต่อชั้นไปต่อไปต่อเลย
นะครับนี่
<laughs> ขอบคุณครับ
แต่ละโรงเรียนนะครับในอำเภอเมืองของศรีสะเกษของเรานะครับที่จะมาจัดเทศกาลกิจกรรมที่เหมือนกัน
ดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนกันทรมนะครับที่ได้แชมป์ฟุตบอลมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับโรงเรียนกันทรมมีอะไรเสนอไหมครับ
อ่ะ
ครับสำหรับ ในส่วนของไปฝึกสอนที่โรงเรียนกันทรารมนะครับ สำหรับการฝึกสอนก็ ดีนะครับเพราะว่าในโรงเรียนก็มีการเขาเรียกว่าเน้นในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับแล้วก็มีการส่งเสริมนะครับให้กับนักเรียนในด้านของกีฬานะครับที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับโอเค
ต่อต่อครับ
ต่อเลยว่ะเอาแล้วคือว่าคือซอยเดินอ้อมเลยเนี่ยมาทางนี้นี่ครับเป็นโรงเรียนต่างๆ ครับจะมีการใช้ผลงานของเด็กแต่ละโรงเรียนนะครับความสามารถของแต่ละโรงเรียน
นี่ฮาว
你好你好
นี่ก็จะเป็นอาเซียนของเรานะครับก็มีชาวต่างๆมารวมตัวกันในการทำงาน เป็นผลงานของโรงเรียน
<laughs> สวัสดีครับ
เราซื้อบ้าน
เออ
เราซื้อทางนี้ครับเราซื้อ ครับอันนี้ก็จะเป็นสื่อนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโรงเรียนอุบลราชธานี เรา จะมีอันนี้เขาเรียกอะไรครับ อันนี้ลูกโลกนะครับลูกโลกที่เราย่อส่วนลงมาเนาะให้เป็นเหลือแค่นี้นะครับเป็นสื่อการสอนของนักเรียน โอเคครับมาเสนอ โอเคว่าเราซื้อเดินต่อครับ ก็เป็นพ็อปมากมายนะครับ ทั้งงานวิจัยทั้งแผนการสอนทั้งอะไรนะครับ ก็จะจัด มาแสดงในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับหมดแล้ว อันนี้นะครับเป็นคือ เราแสดงว่าเลย อันนี้เขาเรียกอะไรครับ นี่ครับ
เขาเรียกว่าโมเดลค่ะ
โมเดลนะครับจัดโมเดลของนักเรียนนะครับ เป็นโมเดลสถานที่สำคัญของประเทศต่างๆ
สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะนี่ก็จะเป็นการยกตัวอย่างของน้ำตกกองซูนะคะ อยู่ที่ จังหวัดตากนะคะอันนี้ก็จะเป็นโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงค่ะทั้งสองอันเลยนั่นเองค่ะ
เป็นโมเดลของเรา
นี่ก็จะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนสตรีศรีสะเกษนะคะ เป็นคน ได้ผลงานตรงนี้มา
อันนี้เป็นผลงานของนักเรียนนะครับที่นักเรียนได้จัดทำกันเองนะครับแล้วครูก็เป็นคนช่วยเหลือ
ฟัง
เอาสุดท้ายเอาคือนี่ คุณพ้นนะครับโรงเรียนของเราเองนะครับสาธิตมหาวิทยาลัยราชเกตนะครับนำโดยท่านผอ.
ไปเขาเปิดหมอลำงานเลยเขาเปิดหมอลำงานเลยเขาอีอยาก เขาอีเดียมเขาหมอลำเลย
นะครับ อภิวัฒน์แจ้งรู้นะครับก็จะเป็นสื่อต่างๆที่ให้เด็กได้เรียนรู้นะครับจากการแข่ง แล้ววันนี้สาขาสังคมขอขอบคุณครับ นะ